ได้หมด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
กลับเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขอแรงหน่อย พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
แล้วอีหานี่ขังจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ปลดปล่อยสัตว์
อีเฟอร์บี้นี่ไง จีจี้
ที่รำอาจจะต้องรอจับม้าอย่างเดียวก็นาคอส
น้องมันไปบวชแล้วนะ
เรียบร้อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พี่มันจะเอา
ตัวนี้ไม่เอาจริง
ลูกมันแรงอ่ะอีคลิป
จริงพี่
โปโป
ลูกนี่เอาใหญ่เลย
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
น้องมันขึ้นบนบ้างไม่รู้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขึ้นบนนะระวังนะโอ้นี่
ถ้ามันเอาป่าเดี๋ยวไหม ปักไปหน่อยเนี่ย
เฮ้ยฉันดูแลตัวเองได้
บนสอง เอาสูตรว่ะ เฮ้ยจะเอาสูตรว่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พวกแกทั้งหมดคือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลง
น้องเหมือนจะลงล่างว้าวนะบอส
หมามันเวล4แล้วนะ
เราจะเปิดไหมหรือว่าจะรอร้านรอร้านก็ได้
น่าเปิดนะอีจีจี้กับแม่มันอยู่ในเนี้ย
รอร้านเลย
ถ้าเปิดก่อนนี้เสียเปรียบว่ะมีม้า
มันได้ลูกมันตีแล้วน่ะ
ปล่อยตีไปตัว
Has been defeated.
แค่ละ แล้วเก็บด้วย
จะตายไหมจะตาย
ดู
หมดแล้วหมดแล้วโอ้เจ็บแม่งทุกตัวเลย
ไม่ตายกลัววะ
ไหนไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหน
จะตายกับทุกตัวแม่ง ไม่ตายทุกตัว ตายอยู่ สักตัวก็ยังดี
Defeated an enemy.
นี่รอดด้วย
An enemy has been defeated.
ตาย
BNK48
An ally has been defeated.
Nice assist.
นะ ไม่ใช่รองเท้าหรอกกูดาว
พลังแห่งสัตว์ป่า
มาก็ออกเขียวแล้วน่ะ นี่ก็วิ่งกับลูกตลอด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันถึกด้วยนะ
จะลงล่าง
ระวังพุ่มไม้ด้วยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล่างแล้วอีเดียว
เนี่ยมันน่าจะเอาดาวอ่ะ
ลบไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถามมาดิเอ้า
An ally has been defeated.
เย้กวนสี่ห้าไม่ได้สัตว์หลอกเลย
ของเราถูกโจมตี
ของ ดีๆให้เห็น
หมด
ตายน่ะ
An enemy has been defeated.
เอ๊ะโดน
เด็กเหี้ยอันติกำแพงมันใหญ่ไป
เมื่อกี้ออยส้มโชว์โหดให้ผมดูอ่ะ
มันต้องมีผิดพลาดอยู่วะน้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเอาป่าผมอีกแล้ว กูก็ไม่ได้ฟาร์มมันพอดีอ่ะ
เปลี่ยนมาใหม่ นี่
ล็อกมันพี่ล็อกมันเลยเนี่ย ไม่งเลย กลัว
พี่ล็อกให้ลูกพี่ล็อกให้ลูกมันตี
An enemy has been defeated.
พี่ล็อกให้ผมได้ปะ
ไม่ตายวะ
ตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปกลาง
มา
พอไปกลางแล้วพี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แรกไป
รับกลางเลย
ป้อมกูจะแลกไปเนี่ย
เวฟกลาง
เฮ้ย
กอง
ฉันดูแลตัวเองได้
กลางหน่อยปะ
จะเข้าป่าน้อง
สลับได้พี่สลับได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปั่น
ตายแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย
โหเยอะจัด
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ต้องการกลางเดียวไม่มี skill อะไรเลย
น่าจะทันแล้วมั้ง
มาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรก็ขี่อ้อมมาแล้วจะเอา
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
โอ้ย ตาย
ไหลนะ
เออมันจะฝัง โดนด้วยนะ
เฮ้ย ทีเดียว
Ally has been defeated.
เออสวยพี่
Ultimate.
ที่มันเปิดตาไล่หมาแมว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่รอด
Shut down.
หนังหมาชิบหายเลยว่ะตัวเหี้ยแหละ มันเอาอะไรมากันกูว่าเห็ดหรืออะไรวะเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
ไม่ได้
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
พวกแกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
ดังมันเกิดว่ะ
เลนมังกร ระวังด้วย
สุด
โอ้โห
สวย
Shut down.
อีนี่
นี่
เฮ้ย
นี่
พี่มันเอาผม
ไหนบ้าพี่จำได้ปะ
โอ้ยจะได้โอ้ยจะได้
Enemy has been defeated.
อ้าวอ้าวมัน
แล้ว
มาแมวแมว
สัตว์เลี้ยงของฉัน
โอ้กูตาย
มันเลือกพี่เป็นผู้ถูกเรียกว่ะ
An ally
เลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตายละอันตีไปละ
An enemy has been defeated.
ยังไงโดนหมีไล่ตีหมี
โดนหนีเรียกตี
Double kill.
ตีแรงยังวะ
เฮ้ยเป็นล่างล่างหรือบนล่างดีวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้เล่นอะไรโบเก้นใช่ครับ
เฮ้ย ฉันดูแลตัวเองได้
โอเคนานนี้คุ้มเลยบางเลยจัด
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มีเห็นแน่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อุ้ยรอเบิร์ดรอเบิร์ด
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีอะไร
เห็นเราปะ
ฉันได้หรอก
รอเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
An enemy has been defeated.
เพื่อนจะขึ้นมาบนป่ะเนี่ย
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ขอรีมานาน
แล้ว
ขวาน่าจะได้น้องขวาน่าจะได้น้อง
เขาอยู่บนอ่ะบนอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้เลยดิสองคนนั้นอ่ะสองคนนั้นอ่ะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาเว้ยลิเอาไม่ลิเอาไม่จะปิดกัน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่อยู่ที่ป้อมไม่อยู่
Your team has destroyed a tower.
ซักซัก
เฮ้ยสวยพี่
ขนาด
ได้ปะได้นิดเดียว
Ally has been defeated.
ได้เดี๋ยวกลับมา
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยงานตี
มึงไม่สไลด์ได้
มามา
เดี๋ยวกัน
ไม่จะเกาะเร็วอย่างนี้นะ
เมื่อกี้ทำไมสไลด์ไปนะโดนละสไลด์ไปนะโดนละ อนาคตไปไกลเลยเนี่ย
เออ
ไม่จับได้ปะจับได้ปะร้อย
An
โอ้โหเรียบร้อยจริง
been defeated.
หมดสัตว์หมดสัตว์
มันฟิกไอ้เหี้ย
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
เก็บมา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 
Has destroyed a tower.
มันขอแล้วกันขอแล้วกันน้ำไม่มี
พลังแห่งสัตว์ป่า
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ขอแรงหน่อย ขอโทษนะ
ช้ามากเลยช้ามากเลยเอาดิ
โอ้ลูกโอ้ลูกมัน ถีบเลย
Has been defeated.
เออ
Onslaught.
มาเดี๋ยว
เรียก Dark Slayer ออกมา
โดนแช่โอ้
Shut down.
ไอ้จังวะ
เทลมันฟิกเลยเนี่ย
ระวังด้วย
เหรอวะ
หน้ามีหน้า
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
ว่าคิดเลขตอนแรกคิดว่ามัน
เหลือน้อย
ไม่ยังไม่ได้เคียวนะ
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยว
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
ulti พร้อมแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
ถ้ากูหรอกยิงให้
ulti พร้อมแล้ว
เอ้ย เอ้ย
มาเทวมามาเทวมา
ไอเทลมันฟิกไปละ
ได้
เฮ้ยจะได้อีกชิ้นนี้ละ
เกี่ยวแล้ว
ฉันดูแลตัวเองได้
มาเกิดมาตะพออยู่บนตะพออยู่บนพอยังไม่มีดาบฟ้ายังไม่มีดาบฟ้า
ทางหน้าตบชิบหาย
ปลดปล่อยสัตว์
เปิดแบบแรกเลย
ร้าย
เปิดตาแล้วมันมาเปิดตาแล้ว
เฮ้ยมันเปิดตาไล่แล้วดิ
เจ็บเจ็บ
แต่มันดิ
An enemy has been defeated.
อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ย
Enemy has been defeated.
โอ้ ย
An ally has been defeated.
แข่งผม
มามาที่เดียวนะพอมา
ชิบหายแล้ว
You have been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่มัน
An enemy has been
เฮ้ยมาจะตายมาจะตายเฮ้ยมาจะตายมาจะตาย
defeated.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ตายแล้วไม่รู้ละ
Double kill.
รีโดนเหรอรีโดนเหรอ
คน
โจมตี
มันไม่ตาย
ตีป้อมศัตรูเลย
เกี่ยวมั้งได้มีเกี่ยว
เขียวน่าจะแตกไปแล้วแตกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ฟิกเลยเดี๋ยวยังไม่แตก
โจมตีบ้านศัตรูเลย
มีแล้วฟ้าว่ะฟ้าเกิดดิ
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
เดี๋ยวช่วยให้
กู
เฮ้ยมันจะเปิดแบบไปกู
ขอแรงหน่อย
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เดินมานะ
ทุกอย่างมันช่าง
น้องเยอะนะข้างบนน้องเยอะข้างบน
แปลกไปหมด
กูรับไม่ได้มันเปิดแบบไล่กูเนี่ย
มากเยอะมาก
เทลฟิกเทลฟิกเทลฟิก
เฮ้ยมันต้องปิก
เทลมันฟิกไปแล้วนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย
อะไรมา
An enemy has been
เหมือน
เกียวมันออกเกียวหัว
เหมือนมีเคียวอ่ะไม่ออกเคียว
พวกแกทั้งหมด
บนได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ตีดักรอพี่ตีดักรอ
ตายเนี่ย
เฮ้ยเทลมันกลัวขนาดอะไรขนาดนี้วะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวผมลงเอง
มันเกิดมาจังวะไอ้สัตว์เจ็บเจ็บ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เนี่ย ถอดเลย
แล้ว
ดักมา
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ระดับเสี่ยวเซียนน่ะ
ตายมันอ่ะตายมันอ่ะ
ดีอย่างว่า
ตายไม่ตายไม่ตาย
รวมตัว
หรือตายหรือตายวะ
สวนจังหวะนี้สวนจังหวะนี้ลิงสวน
An ally has been defeated.
อยากสวนอยู่มนาผมหมดวะ ตีไม่ได้แล้วกดได้แค่1กับ2
เดียวแล้วกันเอ้ยเล่นเดียวแล้วกันร้อย
Enemy has been defeated.
ไม่มีเดียวนะต้องแจกไปมั้ย ไม่จับปะไม่จับปะ
มี
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
ห่างๆครับก่อนว่าห่าง ไม่อยู่เอลก่อนหรือเปล่าเอลก่อนหรือเปล่า เปิดแมปให้หน่อยเดินไป
ฉันดูแล
เดินไปหน่อย
ติพร้อมแล้วไป
ตามอยู่
เอาติพร้อมแล้ว
เออนะมีเกียวด้วย มีเกียวมีเกียว
ตามไปตามไป
น้ำขึ้นแล้วลงทันด้วยแล้วลงทันด้วย
Defeated.
น้ำได้แล้ว
Ally has been defeated.
ไอเบส
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวยเฮ้ยสวย
หมดว่ะ หมดว่ะ
Double kill.
เออ
เราจะจบเลยเอานะเราจะจบเลยเอานะ
ล้างได้พี่ มันเสียเขียวยังอ่ะ เสียแล้ว
แทงก็ได้แทงก็ได้
เอาล้างเลยเอาได้เลยล้างให้
มันไปแล้วนะไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะออกเลยออกเลย ไม่มีเกี่ยวนะเนี่ย
เอ้ยมันยังไม่โดน
สวยสวย โอ้ยลูก
ลูกมันตีแรงนะลูกมันตีแรงนะ
เอ้ยลูก
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
ตีแรงนะ มันให้ละ มีลูกมันให้ละ
ตีก็ออกแล้ว ดูเดือดดูเลือด ออกดาบดูเลือด เกือบแล้ว ไวจัดเลย
ฮิวลามิฮิวฮิวลามิฮิว
ตีทีเดียวก็
ไม่มีอะไรมารั้งฉันได้หรอก
เกมแล้ว
ใช่พี่เก็บไว้ให้คนอื่นก็ได้ ผมก็ขี้เกียจไปตีขึ้นเหมือนกันเสียงนะครับ
มีเกิดแต่มีเคียวแต่มีเคียว
ผมทำร่างมาให้ก่อนนะ บนน่าจะได้นะ
มันเกิดใหม่
ผมว่า
มันเกิดใหม่
Your team has destroyed a tower.
ใครเอาฟ้าเอาฟ้า
ก็ไม่มีเคียวนะเราก็ไม่มีเคียวนะ
ล่างล่างพี่มาล่างมาล่าง
ขอแรงหน่อย นี่คืออาณาเขตของฉัน
อาจจะเข้า เกือบแล้วโดนขัง
พี่ยิงลูกมันก่อนพี่
เดียวแล้วนะ
ขอแรงหน่อย
เอ้ย
An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมอยู่
ไม่เป็นไรผมตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
มา
ผมตีป้อมแล้วไม่สนใจใครแล้ว
หมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
แต้มกูคืนมาไอ้สัส
Victory.
30 30
บวกเท่าไหร่วะ
ขั้นต่ำกันน่าจะ30อะตอนเนี้ย ไม่ได้ยากหรอกมั้ง
โอ้ ที่ห้าอย่างเงี้ย
โอเคหลอดยากอะที่สี่กูบอก 30อะ
เอาจากที่ห้า